สวัสดี พ่อมดแม่มดฝึกหัดทุกคน ผมเองเมอร์ลินน้อย จะมาเผยเคล็ดลับบริหารเวลาเวทมนต์ที่จะช่วยให้งานออนไลน์ของพวกท่าน ปังแบบฉุดไม่อยู่ หลายคนคงเคยเจอปัญหาแบบนี้ใช่ไหมครับ โอ้ยทำไมงานเยอะแยะขนาดนี้ เวลาหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่ต้องห่วง ผมมีคาถา เอ้ย เคล็ดลับง่ายๆมาฝาก เริ่มจากจงสร้างหินแห่งเป้าหมาย นั่นคือการจดทุกงานที่ต้องทำลงในสมุดวิเศษ เอ้ย สมุดโน้ตธรรมดานี่แหละ จากนั้นเรียงลำดับความสำคัญ งานไหนไฟลนก้นก่อน ลุยเลย เคล็ดลับที่ 2 ใช้นาฬิกาทรายแห่งสมาธิ หรือก็คือ จับเวลาทำงานเป็นช่วงๆ เช่น 25 นาที พัก 5 นาที ทำซ้ำไปเรื่อยๆ วิธีนี้จะช่วยให้เราจดจ่ออยู่กับงานได้ดีขึ้น และสุดท้ายอย่าลืมพักผ่อน ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ดื่มน้ำอมฤต เอ้ย น้ำเปล่าเยอะๆ หาอะไรอร่อยๆกินบ้าง จะช่วยเติมพลังเวท เอ้ย พลังงานให้กลับมาสดใส พร้อมลุยงานต่อ จำไว้ว่าเวทมนต์ที่แท้จริงอยู่ที่ตัวเรา บริหารเวลาให้ดี ชีวิตออนไลน์ก็ปังได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย